ก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ผมขอน้ำอยู่นะครับนะก็พอละ นะก็จะเก็บท่อกันมาดูกันเก็บท่อแป๊บนึงเนาะท่อขับว่ามันเก็บยากไหมนะครับมาดูกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่อก็จะหมุนมาประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะเนี่ย หมุนมาประมาณนี้แล้วผมก็จะ ใส่ล้อนะใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อก็ ใส่ล้อหน้า ใส่ล้อหน้านี่นะ เอฟ ซี นี่เนาะล้อหน้านี้แล้วก็ ใส่คันชัก คันชักอันนี้ แล้วก็เอาไฮดรอลิกขึ้น อ่ะนี่คือไฮดรอลิกผมอยู่ตรงนี้นะนี่ เอาไฮดรอลิกขึ้นนะครับ ก็จะเก็บท่อก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะนะครับใส่นะ วันนี้จะไปเติมน้ำนะ เอฟ ซี นะครับ จะ ผมจะไปเติมน้ำกุ้งเพราะว่า บ่อลูกกลางเนี่ยนะครับลูกกลางเนี่ยลูกด้านหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่า น้ำ น้อยแล้วนะครับ น้ำน้อยไม่ได้เติมมานานนะครับเพราะว่าน้ำยังไม่ถึงได้ได้ได้ระดับนะเติมให้มันได้ระดับก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ทำให้เรา ทำงานสะดวกนะ เอ ซี นะนะครับ คือแกนไฮดรอลิกตัวนี้นะ นี่ ผมก็จะ กดรีโมท เขาก็จะลงอย่างนี้นะครับ มันก็จะเก็บไปในตัวของมันเอง เก็บจนว่าไฮดรอลิกตัวนี้สุดนะ ตัวนี้มอเตอร์ทำงานอยู่นะครับก็จะดังประมาณนี้ไฮดรอลิกมันทำงานอยู่ โอเคสุดก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ก็ เสร็จประมาณนี้ก็เอา ปลายท่อนะครับ เก็บปลายท่อได้เนาะ น้ำสนิมเหล็กนะ เอฟ ซี นะเนี่ยนะครับ น้ำเป็นสนิมเหล็ก มันต้องทำหูหิ้วใหม่นะครับมันค่อนข้างเก็บยากนะ หูจับมันอยู่คนละที่นะ เอฟ ซี นะนะครับ อ่ะหูจับจริงๆมันต้องอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ทีนี้หูจับมันอยู่ข้างบนเนาะแล้วยกไปแปะข้างมันก็ค่อนข้างยากนะครับ อ่ะก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยเวลาเปียกน้ำหรือว่าที่พื้นที่เยอะแฉะเนี่ยมันยกยากนะ เอฟ ซี นะนะครับ ขอน ห้าหกนิ้วหนุนล้อนะครับ เก็บ ปากต่อ เมตรยี่สิบเซนนะไอซีอันนี้ เติมน้ำกันแป๊บนึงเนาะนะครับเติมน้ำบ่อกุ้งกันแป๊บนึงอ่ะผมจะเติมบ่อลูกนี้นะไอซีนะนี่เดี๋ยวผมจะเสียบท่อเข้าไปตรงนี้แล้วขึ้นไฮดรอลิกนะนะครับ ขึ้นไฮดรอลิกก่อน อันนี้เป็น ตัวขึ้นนะนะครับนู่นไฮดรอลิกก็ลงลงลงไปแล้วนะครับ ไปดับเครื่องก่อนเนาะ ไฮดรอลิกกำลังลงไปนะครับจะเป็นจานไว้ดันตัวยกตัวเองขึ้นเนาะ โอเคผมจะไปถอดล้อหน้านะครับถอดล้อหน้าแล้วก็หนุนหนุนล้อหนุนล้อด้านนี้นะนะครับแล้วก็หมุนตัวลงไปนะครับ อ่ะหนุนล้อแล้วนะครับไฮดรอลิกนี่ขึ้นอยู่นะอีสี่เนาะ ปากท่ออยู่นู่น ก็จะหมุนล้อนี่อยู่ตรงนี้นะครับแต่อีกล้อนึงจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ปากท่อลงไปในกลางแหนเขียวๆนู่นแล้วก็จะถอยหลังไป หาหลักเดินหน้าถอยหลังนะครับ อ่ะขึ้นท่อมา สตาร์ทเครื่อง เหยียบคลัตช์ เกียร์หนึ่งนะครับเอาตัวลงนี่ต้องเอาเป็นเกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ ขึ้นไฮดรอลิกนิดนึง นี่นะครับให้มันเลยจากยอดไม้มาแล้วก็ ค่อยๆเลียคลัตช์ปล่อยคลัตช์ไปเหมือนเราขับเหมือนกับเราขับรถปกตินะครับมันล้อมันก็จะหมุนไปอย่างนี้นะนะครับ นี่นะครับมันจะหมุนมา ด้านนี้ หมุนล้ออยู่ มันก็จะหมุนมานะครับ อ่าหมุนมาอย่างนี้มันสูงไปแล้วก็ลงไฮดรอลิกนะครับนี่ไฮดรอลิก ลงนิดนึง ลงไปอีกนิดนึงแล้วก็หมุนมา บางทีท่อมันกระดกขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งมันก็จะพุ่งลงมาน้ำหนักก็จะกดลงมาอย่างนี้นะครับ อีกนิดนึงนะพร้อมก็ลงไฮดรอลิกไปด้วย ครับทั้งมือทั้งเท้าทั้งตีนก็ไม่ต่างอะไรก็ขับรถนะครับนะ มือนึงจับพวงมาลัยมือนึงถืออ่ารีโมทไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยจะหมุนมาแบบนี้นี่ครับ แล้วก็ เอาลง เอาลงนะครับไฮดรอลิกเอาลง แล้วก็เราก็จะเดินหน้าถอยหลังใหม่นะครับบางครั้งมันเดินหน้าไปบางครั้งมันก็ถอยหลังไป อ่ะ เก็บไฮดรอลิกมาก่อน เรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เราก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังเพื่อ หาหลักใหม่นะครับบางทีปากมันจมไปบางทีมันก็เลยไปนะ อ่ะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันมันชิดมาด้านนี้ไปตรงมาตรงนี้สัก สักฟุตหนึ่งนะอีกทีนะ ก็ด้วยคนเดียวกับเป็นท่อขับนะครับเราก็ขึ้นไฮดรอลิกนะถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่ข้างล่างข้างล่างเป็นไฮดรอลิกนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม มันจะดันดันตัวเองไว้อยู่ดันดันยกตัวขึ้นมา เนี่ยมันจะดันยกตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาไม้ไปหนุนล้อฝั่งทางนู้นนะครับ ไปหนุนล้อฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เอา เอาไม้หนุนล้อฝั่งนี้ออกแล้วก็มันก็จะหมุนไปอย่างนี้ก็จะปาจะมาตรงนี้เนี่ยประมาณฟุตหนึ่งพอดีนะครับ ระหว่างที่เราดันอยู่เงี้ยบางทีเครื่องมันอาจจะถอยหลังได้แล้วก็ดับเครื่องเข้าเกียร์ไว้นะครับแต่ว่าพื้นที่มัน ท่อมันไม่ไหลนะท่อไม่ไหลก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอาไม้อันนี้นะครับ ตามที่เราจะหนุนได้ไหมนะครับหนุนไม่ได้เราก็ข้ามท่อไป อ่ะไปหนุนฝั่งทางนู้นไว้นี่นะครับหนุนอย่างนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็วิ่งมาโดนนะครับ อ่ะขึ้นท่อมาใหม่ นี่คือท่อขับนะ เอฟ ซี นะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะวิ่งมามันก็มาเหยียบอันนี้แล้วก็ท่อมันก็จะเบี่ยงไปทางนี้นะครับหลักการง่ายๆก็มีแค่นี้นะ เอฟ ซี ดูนะนะครับ อ่ะผมจะเข้าเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งใหม่นะครับ ปึ๊บแล้ว ล้อจะวิ่งมาเหยียบขอนนะครับ ก็เดินหน้าไป เดินหน้าไปเนี่ยนะครับ อีกนิดนึงนะ แล้วก็เดินหน้าไป นี่ประมาณนี้ ถึงที่แล้วแล้วก็ ลงไฮดรอลิกนะครับตัวนี้เป็นตัวลงนะอันนี้ขึ้นนี้ลงนะ แล้วก็ลง เหยียบเบรกเอาไว้นะครับถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะหมุนหนี อ่ะลงไปให้สุดเลย โอเคสุดแล้ว อ่าได้ที่แล้วนะทีนี้แล้วก็เครื่องมันถอยแล้วก็ดับเครื่อง เข้าเกียร์เอาไว้นะครับ สวิตช์ไฟก็เอาไว้งี้ก่อน เราลง ลงมาเอาขอนออกนะไอ้ฟีนะขอนอันเดิมเนี่ยเนาะ ขอนอันนี้นะนะครับเนี่ยขอนอันนี้ เพื่อเราจะเดินหน้ามาอีกนะครับเพราะว่าปลายท่อนี่มันไม่ถึงน้ำนะ เอฟ ซี นะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะเวลาตั้งตั้งท่อสูบน้ำนะครับเราเอาขอนอันนี้ไปไว้ฝั่งทางโน้น ด้านนี้มีขอนอันนี้อยู่แล้วนะ ก็ การตั้งท่อขับก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะครับก็คือ ผมจะมาทำให้เพื่อนๆเห็นนะ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นเนาะว่าการตั้งท่อการตั้งกันแบบไหนเนาะ พื้นที่ที่แห้งๆแล้วก็ฝนไม่ตกมันก็สะดวกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เข้าเกียร์หนึ่งอยู่นะนะครับ สวิตช์ไฟยังไม่ได้เปิดเหยียบคลัตช์ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็เดินหน้าท่อไปให้ลงตรงที่เราต้องการนะครับนี่เข้าเกียร์ไปแล้วปล่อยคลัตช์ มันก็จะลงไปตรงๆนะครับ เอฟ ซี นะเนี่ย ลงไปแบบนี้ นี่ว่าเราพอไหม เราจะเอาแค่ไม่มอยนะครับเราไม่ไม่เอาให้มีเลนเข้านะครับแล้วก็ จะถอยหลังขึ้นมาหน่อยอันนี้ถ้าก็ลงถึงพื้นนะทีนะเนี่ยนะครับเราจะถอยขึ้นมาหน่อย อ่ะ อันนี้ก็สูงไปเดินหน้าไปใหม่ เข้าเกียร์เดินหน้าไปใหม่ อ่ะเนี่ยเอาแค่นี้เอาแค่ลงไปสักสองฟุตนะครับเอาเอาไปปลายน้ำนะน้ำจะได้ไม่ไม่มีตะกอนดำเนาะ ก็ คาเกียร์ไว้นะครับดับเครื่อง ดับเครื่องอันนี้คันเร่งนะไม่ใช่เบรกมือนะพี่นะอันนี้คือคันเร่งนะนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์แล้วก็ปล่อยคลัตช์ปิดสวิตช์ แล้วก็ไปต่อปากท่อนะพี่นะนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ต่อไปเราก็ หนุนล้อนะสองฝั่งแล้วก็ต่อปากท่อ ต่อปากท่อลงไปหรือจะเอาผ้ากองมาใส่ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลงไปในน้ำไป ก็เสร็จประมาณนี้นะพี่นะ ก็เมื่อกี้ถ่ายตอนขึ้นอันนี้ถ่ายตอนเอาลงก็ คือยามดินมันหมาดแล้วที่แปดริ้วเนี่ยฝนไม่ตกสักสามวันเนี่ยดินจะหมาดเร็วนะ พื้นที่มันจะแข็งเร็วก็ เสร็จเรียบร้อย เอฟ ซี นะนี่คือการตั้งท่อขับก็ คนที่ตั้งเป็นแล้วมันเหมือนง่ายนะ เอฟ ซี นะครับ ท่อขับเนี่ยมันยกขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็เอาลงได้ด้วยนะครับแล้วก็ อ่าพอเราชินแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใน เอฟ ซี นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันอันตรายเนาะนะครับ ก็ เนี่ยเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเติมน้ำกันนะครับ มาครับใส่ผ้ากองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอา ผ้าใบมาปูเนาะนะครับ เรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทเครื่อง วิ่งน้ำได้เลยนะครับผมใส่เกียร์สี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องวิ่งน้ำได้เลยเนาะนะครับ เกียร์เข้าเรียบร้อยแล้วเกียร์สี่นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือ ผ้ากองก็จะค่อยๆคลี่ออกไปนะครับ จะค่อยๆคลี่ออกไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเอาปูนมาหว่านนะครับ เนี่ยเพราะผ้ากองเขาจะค่อยๆคลี่ตัวออกไปเรื่อยๆนะครับ จะค่อยๆคลี่ตัวออกไปออกไปไปยาวสุดสิบสองเมตรนู่นนะครับ นะ สุดแล้วนะครับเนี่ยสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะเติมน้ำไปแบบนี้ ผ่านผ้ากองไปนะครับ เนี่ยแหนมันแหนมันคุมน้ำอยู่ไม่ดีนะครับอีกทีนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากลงทุนซื้อยามาฉีดเนาะยาฉีดก็ตายนะครับแต่ว่ามันทำยากครับอย่าไปทำเลยเอาไว้งี้เนาะก็ ค่อยๆเติมนิดๆหน่อยๆไปนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะมาติดเครื่องคูโบต้าตัวนี้อันนี้เตรียมปูนมาแล้วนะครับ เตรียมปูนมาหว่านเรียบร้อยแล้วปูนแคลเซียมปรับสภาพน้ำนะครับ ติดเครื่องให้ ใบพัดพาน้ำไปนะครับ ก็จะติดเครื่องแบบนี้ มาก็หว่านปูนปรับสภาพน้ำนะ เอฟ ซี นะนะครับนี่ เป็นแคลเซียมห้าร้อยเมตรนะครับ หว่านปรับสภาพน้ำสัก สองกระสอบนะ เอฟ ซี นะนะครับ ก็ใกล้จะพอละวิ่งน้ำมานะครับ เอฟ ซี ดูเนาะนี่ก็ เนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วนะครับขึ้นมาเยอะแล้ว ดูตามริมฝั่งโน้นนู่นนะครับ ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะนะครับ อีกสักครึ่งชั่วโมงถึงยี่สิบนาทีก็จะพอแล้วนะครับ ก็ <laughs> ไอ หมาไอ้ผูกผมก็เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยเนาะส่วนไอหมีไปเที่ยวเนาะไอหมีมันชอบไปไปเที่ยวที่อื่นเนาะไม่ค่อยกลับ ก็หว่านใส่หน้าใบไปนะครับให้เขาพัดไปเนาะให้มันคลุกเคล้ากับ เอ่อน้ำใหม่ไปนะครับ นะก็เอามาหว่านตรงนี้ ให้น้ำก็พาไปนะครับ ไม่ต้องเดินหว่านนะครับให้มันเหนื่อยเนาะก็เอาหว่านตรงนี้ไปเลย เนี่ยน้ำเขาพาไปนะครับ น้ำจะปากท่อเนี่ยมันดันไป อีกสักแป๊บนึงก็จะพอแล้วนะครับ ก็หลายๆครั้งผมจะทำคลิปค่อนข้างแบบว่า พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับนะครับผมจะ ขึ้นหน้าจอไว้ว่า พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือบางค้านะครับคือ แปดริ้วเนี่ยนะครับมีหลายอำเภอที่อุดมสมบูรณ์นะครับรวมทั้งบางน้ำเปรี้ยวด้วยนะครับ มีบางน้ำเปรี้ยวอำเภอพนม นะครับแล้วก็ เอ่อ ประมาณครึ่งหนึ่งอะของของของอำเภอแปดริ้วเนาะเออของอำเภอหลายๆอำเภอของแปดริ้วนะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ยกเว้นท่าตะเกียบนะครับท่าตะเกียบกับไปทางสนามชัยเขตขึ้นไปทางบนนู้น ไปทางแก่งหางแมวติดจันนุ่นนะครับทางนู้นเนาะก็จะเป็นพื้นที่ออกออกจะแล้ง นะครับ หรือทางแปลงยาวไปปลายข้างบนที่ผมไปขายปลานู่นก็เช่นกันเนาะแต่ว่าฝั่งฝั่งฝั่งทางด้านผมมาทางกรุงเทพเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์นะนะครับ น้ำมีทั้งปีนะครับคือหลายๆจังหวัดเนี่ยสู้ไม่ได้กันแล้วกันนะ น้ำมาจากเขื่อน เขื่อนระบมก็เขื่อนศรียัดนะครับสองสองคลองนี้นะครับคลองระบมกับคลองศรียัดนะครับ ที่ที่ที่ใช้อยู่นี่นะครับเนาะที่ที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือน้ำมาจากที่นั่นนะครับ ตรงพื้นที่เนี่ยครับถึงได้ ถึงได้อุดมสมบูรณ์นะไอซีนะนะครับ มันมันไม่แล้งนะครับ ถึงแล้งได้ก็ ทางเขื่อนชลประทานเขาจะปล่อยน้ำมานะครับสิบห้าวันทีสิบห้าวันทีเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้ เกษตรกรทำกินได้ทั้งปีนะนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ